ออสการ์ กินไหมครับลูกข้าวเหนียวไก่ทอดนะซื้อมาเผื่อด้วยนะ
ผมไม่กินของอย่างนั้นหรอก พวกเธอนี่มันบ้านนอกกันจริงๆตื่นเต้นกับหิมะตื่นเต้นกับต่างประเทศ ฉันเนี่ยไปจนเบื่อแล้วแหมหลับตาเดินก็ยังได้เลย
ปลาร้ามันเหม็นอ่ะ
ใช่ก็ออกไปดิวะเหม็น
เฮ้ยเฮ้ยอะไรของเธอเนี่ย
เจ้าเหรอ ปากดีแกเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งกัน
ระวังปากด้วยนะ
ทะเลาะกัน
เช้าแล้วไม่มีใครมาแล้วเนี่ย
จริงไม่เห็นใครมาเลย
สวัสดี
ค่ะ
สาวไหว้ไม่รับไหว้เลย
จริง
อ๋อออสการ์ อาหารเช้ามื้อนี้ งั้นเดี๋ยวดีไปทำงานก่อนนะลูก
ครับ
สวัสดีค่ะ อีกแล้ว
ช่างมันเถอะ
โอ้ นี่พ่อนายให้ กินครัวซองเป็นอาหารเช้าทุกวันเลยเหรอ
ก็เออดิ คนฝรั่งเขากินอย่างนี้แหละมาคนละชิ้น
โห เลี่ยนว่ะอยากกินหมูปิ้งเลย
เฮ้ยไม่ได้กินครัวซองเนี่ยดีแล้ว
สวัสดีค่ะ
นั่นออสการ์ห้องเดียวกับลูกหรือเปล่าจ๊ะ
อ๋อใช่ค่ะ
แต่พวกเราไม่ค่อยสนิทกันเท่าไหร่อะค่ะเขาไม่ค่อยมาอยู่กับพวกเรา
ใช่ค่ะคุณนะอย่าไปสนใจเขาเลยค่ะ
เอาจ้ะ ผักบุ้งวันนี้ของลูกเนี่ยข้าวเหนียวไก่ทอดนะลูกแบ่งให้เพื่อนกินด้วยนะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
จ้ะ
ขอบคุณนะคะ
อ่ะของมือถือ
ออสการ์ กินไหมครับลูกข้าวเหนียวไก่ทอดนะซื้อมาเผื่อด้วยนะ
ผมไม่กินของอย่างนั้นหรอก
อย่าไปสนใจเขาเลยค่ะเขาเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วค่ะ
จ้ะ
ขอบคุณนะคะ
จ้ะ
ขอบคุณนะคะ
ไปก่อนนะลูก
ค่ะ
จ้ะไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
กลับบ้านดีๆนะคะ
จ้าลูก
อ่ะคำแรกบัว
อ่านว่าไงวะไม่รู้อ่ะ
สตอ อะไรวะ
สวดสวด สเลอเหรอ
ผิด
ไม่ใช่ป่ะ
มันต้องอ่านออกเสียงยังไงอ่ะ
อันนี้ออนนีออนป่ะเรารู้
ออนนีออนเหรอ
แต่ที่แน่เรารู้แล้วอันหนึ่งอันนี้เรารู้แล้วอันหนึ่ง business
อัลมอนด์
โอ้ อ่านกันไหนนี้ให้เด็กอนุบาลอ่านเถอะจริงไหมหมี
เออ
<laughs>
เด็กอนุบาลอะไร พวกเราอ่านออกอ่านได้ทุกคำแหละ
โห อ่านให้ดูหน่อยดิ
ได้อยู่แล้ว บัว อ่านให้หมดเลย
เอ้าทำไมเราอ่ะ
อ่านเลย โชว์ skill เลยไง
ซอส อะไรของมัน บัสเน็ต onion Woman ถูกปะ
ถูกนะ
พอพอพอไม่ต้องอ่านแล้ว จะขำตายอยู่แล้ว
อ่านอะไรกันวะ
คำง่ายๆแบบเนี้ย โอ้ยังออกเสียงไม่ได้เลย จริงเปล่าหมี
เออดิ ก็แน่อยู่แล้วอ่ะ นายเป็นลูกครึ่งนี่ มันก็ต้องเก่งภาษาอังกฤษอยู่แล้วปะ
อืม
ใช่
ถ้าเป็นไปได้อะพวกเราก็อยากเก่งภาษาอังกฤษเหมือนนายนั่นแหละ
ของแบบเนี้ยฝึกกันยากหน่อยนะ แต่ขอโทษอ่ะ คือเราเกิดมาแล้วพูดได้อยู่แล้วอ่ะ <laughs> You know mother tongue <laughs> ไป
โอ๊ยฉันก็อยากเกิดเป็นลูกครึ่งเหมือนกันแหละ
ยากอ่ะ ต้องตายแล้วเกิดมาอย่างเดียวเลย
โอ้ยแรง
ก็จริงไหมล่ะ โอ้ยไปดีกว่า ไป
สวัสดีค่ะ พ่อน้องออสการ์ไหมคะ
นี่ครับ ใช่ครับ ใช่
มาหาที่เรียนพิเศษให้น้องออสการ์อยู่เหมือนกันเหรอคะ
เรามาเดินเล่นๆน่ะไม่ได้ตั้งใจ
คอร์สภาษาอังกฤษ ให้ผักบุ้งเรียนคอร์สนี้ดีกว่า ผักบุ้งจะได้เรียนภาษาอังกฤษเก่ง
แต่ภาษาอังกฤษมันยากนิดหนึ่งนะ ลูกคุณจะเรียนได้เหรอ
ๆเรียนได้อยู่แล้วอะค่ะ แต่อาจจะเรียนไม่เก่งนะคะ แต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้เรียนนะคะ
ผมนี่โชคดีนะ ที่มีลูกเป็นลูกครึ่ง แฟนผมอะก็พูดภาษาอังกฤษกับลูกผมเป็นประจำก็ไม่ต้องเรียนพิเศษเหมือนลูกคนละ
ค่ะ เป็นความโชคดีของลูกคุณแล้วล่ะค่ะ ฮะ ขี้อวดชะมัด ก็แค่ได้เมียฝรั่งแค่นั้นเอง มีอะไรจะพูดอีกไหมคะ ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรแล้วเนี่ย ฉันขอตัวนะคะสวัสดีค่ะ
เธอ ฉันน่าอยากไปต่างประเทศเหมือนเขาบ้างอะอยากไปเห็นหิมะบ้างกูจะฟินหน้าดูเลย
ใช่อะดิ
ถ้ามีโอกาสได้ไปพวกเราไปด้วยกันได้ไหมไปตุ๊กตาหิมะกัน ไปกันไหม
โอเค
อยากไปมากเลยอะ
แม่ พวกเธอนี่มันบ้านนอกกันจริงๆตื่นเต้นกับหิมะตื่นเต้นกับต่างประเทศ ฉันเนี่ยไปจนเบื่อแล้วแหมหลับตาเดินก็ยังได้เลย
แหมก็แน่อยู่แล้วปะแม่นายฝรั่งนายก็ต้องเคยไปบ้านแม่ของนายอยู่แล้วแหละ
ใช่จะมาพูดทำไมก็ไม่รู้
ก็อยากพูดอ่ะมีอะไรเปล่าและอีกอย่างนะรำคาญไปพวกจนๆอ่ะ บ้านนอกอ่ะไม่เคยไปต่างประเทศ ฟังแล้วก็อดขำไม่ได้เนาะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แต่ฉันก็ยังไม่เคยไปต่างประเทศเลยนะเว้ย
เงียบๆไว้ ไปหมี
เออไป
โอ้ย แหมเอ้ย น่าหมันไส้
จริงถ้ามันไม่ได้เกิดเป็นลูกครึ่งนะมันคงไม่ได้ไปต่างประเทศหรอก ทำมาเป็นอวด
ใช่ไหม มันน่าหมันไส้เลย
เออเริ่มเก็บตังค์กันไป
เออไปได้20 บาท นี่อยากบอกว่าส้มตำร้านเนี้ยอร่อยมากเลยเจ้าเด็ดของในซอยนะบอกเลยไปกินกันไหมมา
โห น่ากินนะ
ไก่ทอดก็ ต้องขอบใจแม่เธอมากเลย ขอเลยขอจุ้มน้ำ
ส้มตำคือแบบ
ขอเอาข้าวเหนียวมาจุ้มน้ำจิ้ม
สีเผ็ดน่าดูมาก
ใช่ไหม
กินอะไรเนี่ยกลิ่นเน่ามากเลย
เหม็นว่ะ เฮ้ยอันนั้นแน่เลยส้มตำปูปลาร้า โอ้โหเหม็นเลยอะ
กลิ่นนี่นะ ออกไปดิฉันจะกินสปาเกตตี้ตรงนี้
เอ้าทำไมอ่ะ ก็เพราะเรามานั่งตรงนี้ก่อนนะ
ใช่อยากกินอะไรก็เรื่องของนายถ้าอยากกินก็ไปหาที่นั่งเองสิ
จริง
อะไรวะพูดอย่างนี้ได้เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยดูมันดิ อะไรวะก็แค่จะกิน ปลาร้าเองไม่ได้หรอขนาดเธอยังกินสปาเกตตี้ได้เลย
เออ ก็ปลาร้ามันเหม็นอ่ะ
ใช่ก็ออกไปดิวะเหม็น
เฮ้ยเฮ้ยอะไรของเธอเนี่ยเธอเหมือนกันนะเอาอาหารมากินข้างในห้องเรียนทำไม
มันจะมากเกินไปหรือเปล่า
ใช่ไหม ถ้าเธอเอาเข้ามาในห้องเรียนได้เราก็เอาเข้ามาในห้องเรียนได้เหมือนกัน
แต่ในห้องมันเหม็น อาหารมันนอก
แหมอาหารของนายมันก็เหม็นเหมือนกันนั่นแหละเอาเข้ามากินได้ทำไมพวกเราจะเอาเข้ามากินไม่ได้ล่ะถ้ามันเป็นกระแดะแค่ปลาร้าเองอย่าให้รู้นะว่าตัวเองเอาไปกินที่บ้านบ้างอ่ะ
โอ้ใครจะไปกินวะฝรั่งอย่างฉันอะไม่กินหรอก
ฉันไม่เชื่อหรอกมันน่าอย่างพวกนายอ่ะ
แล้วไงอะ
เฮ้ยนี่ผลักกันเลยเหรอ
เอาใช่ไง
ถ้าอย่างนี้มันก็ทำร้ายร่างกายกันนี่หว่า
แล้วไงอะ
ทำไมทำไม
ดูดิ
ให้มันรู้ซะบ้างว่าใครเป็นใคร จริง
ไปพวกเราไปกินปลาร้าต่อ
โอ้ยหมีช่วยด้วย
ช่วยอะไรวะ เจ็บ
ฝากไปก่อนเถอะ ฟ้องพ่อแน่
เออไปฟ้องเลย ไอ้ลูกแง่ ทุกคนเรากลับก่อนนะ
ได้
บ๊ายบายไว้เจอกัน
ผักบุ้งไปกลับบ้านกันลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
พ่อพวกนี้นี่แหละที่ทำอาหารผมหกแล้วก็ต่อยผมด้วยครับ
โอ้ย ไอเด็กพวกนี้เหรอ คิดยังไงจะมาทำลูกฉัน
เอ้า เกิดอะไรขึ้นอะผักบุ้งลูก
คืออย่างนี้คุณนะลูกลุงเขาอะมาหาเรื่องพวกเราก่อนที่พวกเรากินส้มตำ
ใช่ค่ะพวกเขามาทำตัวแย่ๆใส่พวกเราก่อนพอเราทำกลับมารับไม่ได้
นี่มันเกิดอะไรขึ้นอะผักบุ้งแม่งงไปหมดแล้วแล้วลูกไปทำเพื่อนจริงหรือเปล่าวะเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะพวกเขามาทำพวกเราก่อน
เห็นไหม ถึงยังไงอะลูกคุณอะมาทำร้ายลูกผม
ผักบุ้ง หนูไปขอโทษเพื่อนเลยลูกไปหนูผิดนะ บัวด้วยลูกไป ไปลูก
ขอโทษ
ขอโทษค่ะ
เออกองไว้ตรงนั้นแหละ ทีหลังถ้ามาหาเรื่องฉันนะฉันฟ้องพ่อแน่
คราวหน้านะถ้าพวกเธอมาทำลูกฉันอะ เห็นดีกันแน่ชอบทำตัวบ้านนอก เหมือนกับคนไม่มีการศึกษา ชอบใช้แต่กำลัง
นี่มันอะไรกันอ่ะฉันก็ให้เด็กสองคนขอโทษแล้วนะ เด็กมันทะเลาะกันนะคุณก็ให้เด็กมันเคลียร์กันสิ นี่คุณอะไรอ่ะคุณเป็นผู้ใหญ่นะและอีกอย่างอ่ะ ไม่ใช่ลูกฉันผิดฝ่ายเดียวลูกคุณเองก็ผิดเหมือนกันแล้วทำไมคุณไม่สั่งสอนลูกคุณให้ขอโทษลูกฉันบ้างล่ะ เป็นผู้ใหญ่ภาษาอะไรกัน
ใช่ค่ะแม่แถมส้มตำพวกเราเกือบไม่ได้กิน
แม่ก็แค่ส้มตำจานละ ไม่กี่สิบบาทจะมาเทียบอะไรกับสปาเกตตี้ ของลูกฉันจานละ300
จะ10 บาทจะกี่ร้อยบาทฉันก็ไม่สนหรอก ในเมื่อลูกคุณเริ่มก่อนก็สมควรแล้วล่ะ ที่ได้รับแบบนี้
รู้อย่างนี้ไม่น่าให้มาเรียนโรงเรียนนี้เลย
ก็อย่าเรียนสิ พากันออกไปเลยย้ายกันออกไปเลย นิสัยอย่างนี้นะไม่ว่าอยู่ที่ไหนอะยาก นิสัยไม่ดีเรื่องแบบนี้ มันไม่ได้เกี่ยวกับเชื้อชาติหรอกแต่มันเกี่ยวที่สันดานล้วนๆบางครั้งอะพ่อแม่ไม่เคยสั่งสอนลูกหรือเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีลูกก็เลยเป็นอย่างนี้ไง
เฮ้ยบ้านนอก แกมาด่าฉันเหรอ
ก็เออสิวะ แหม มาด่าคนนู้นคนนี้บ้านนอกก็แค่ตัวเองมีเมียฝรั่ง เชอะ ทำเป็นกระแดะ
อะไรวะเมื่อกี้แม่ผักบุ้ง ยังห้ามอยู่เลยตอนนี้จัดการเองแล้วเหรอ
คำก็บ้านนอกสองคำก็บ้านนอกแน่จริงก็เข้ามาดิวะ
เจ้าเหรอ
เอาสิเข้ามาเลย
ปากดีแกเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเลยอย่าทะเลาะกัน
ปากกล้า
ปากกล้านะสิ
คุณน้าใจเย็นก่อนคุณน้าใจเย็นก่อนคุณน้าใจเย็นก่อน
ออก้าพรุ่งนี้ไม่ต้องมาโรงเรียนแล้ว แล้วก็อย่าไปคบกับเด็กจนๆพวกนี้เลย
เออ ออกไปเลย
ไปเลย ไปเลย ไป ไป
อะไรของลุงก็ไม่รู้
ได้ดีๆไปทำงานก่อนนะลูก
ครับ
เดี๋ยวดีทำงานก่อนนะ
จริง ถ้ามันไม่ได้เกิดเป็นลูกขึ้นนะ
ลูกขึ้น ลูกขึ้น แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีลูกเลว
ไอ้พวกนี้นี่แหละ ที่ทำสปาเกตตี้ผม